วันนี้นะครับน้ำคลองมะเดื่อนะครับขึ้นสูงมากรถที่มาตั้งแต่วันเสาร์เนี่ยข้ามคลองไม่ได้เรามาดูกัน วิธีการข้ามคลอง
โอ้โหใจเย็นดิ
คนติดเยอะมากด้านในนะครับจุดข้ามคลองคนติดด้านในเยอะมาก เขาจะใช้รถไถนะครับในการลากเป็นรถไถของอบตนะครับเขาจะสแตนบายแล้วก็ลากไปนะครับผม มาดู รถติดด้านในเยอะมากเลยในคลองสองคลองสาม นั่นแหละครับ รถไถคันใหญ่นะครึ่งหนึ่งอ่ะ มิดเลย เดี๋ยวจะลากรถจี๊ปไป ไปแล้วไป
ไปต่อคิวเลยก็ได้
อันนี้คือรถที่ต่อคิวเพื่อที่จะออกจากคลองสองคลองสามนะครับก็ด้านในด้านในโน้นก็ต่อคิวเยอะเลย อันนี้ก็เป็นรถ อันนี้เป็นรถที่ข้ามจากคลองนะครับ แล้วก็ได้รถคันนั้นน่ะมาช่วยมาช่วยขน ทีนี้รถยางแตกก็จะมีรถประจำ รถยกมารอประจำ อันนี้รถที่จะไปนะครับ จะข้ามไปฝั่งนู้น ตอนนี้เขาทยอยเอารถฝั่งที่อยู่ในคลองน่ะ คลองสองคลองสามมาออกไปก่อน แล้วทีนี้ เอ่อคนที่จะมาจากคลองหนึ่งอ่ะ จะข้ามไปคลองสองก็ต้องรอคิว ซึ่งใช้เวลานานมากนะครับ นะฮะ อ่ะเนี่ยครับ จำกันเต็มเลยครับผม คลองมะเดื่อครับ สุดจริงครับผม สุดจริง ดูนะครับ วันนี้รถเข้าออกสวนเอ่อคลอง มะเดื่อนะครับ วันที่สามตุลาคมหกสี่ รถเยอะมากครับผม ต่อคิวข้างหลังอีกเยอะนะครับ แล้วก็ เข้าก็เยอะออกก็เยอะนะครับ วันนี้ฝนตกด้วยขี่มอเตอร์ไซค์มาโอ้โหสุดยอดนะครับ รถก็ นะ ช่วงนี้คนเที่ยวเยอะแล้วครับผม